สวัสดีครับ พอดีได้ข่าวว่า Binance จะ list Shiba Inu คืนนี้นะครับ คือ ก็ลองมาวิเคราะห์กราฟ ดูเลยว่ามันเป็นยังไง ปรากฏว่าพอมาดูก็ จุดเข้า ตามระบบที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงก่อน ตามที่ ได้แนะนำไป ส่วนเทคนิคก็ตามที่นำไป ในคลิปก่อนๆนะครับ คือจากสัญญาณ ขาขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ เส้นสีฟ้าตัดเรื่องมาด้านล่างนะครับ แล้วก็รอจน ราคามาแตะเส้นกลาง นี่คือจุดเข้า จุดแรกของเรานะครับ ถ้ามาแตะเส้นล่างก็เข้าไม้ที่2 แต่ครั้งนี้อินุก็ชิบะ อินุก็มาแตะที่เส้นกลางอย่างเดียวนะครับ แล้วก็พุ่งเลย นั้นแนวทางต่อไปสำหรับ คู่นี้นะครับ ก็คือรอ หรือว่าถ้าท่านใดอยากจะลองเสี่ยงก็ รอย่อนะครับ ย่อมาประมาณกลางๆเนี่ยนะครับ ก็เข้าได้แต่ว่าถ้าตามเทคนิคเลยเนี่ยก็คือรอให้มัน ทำรอบการขึ้นรอบใหม่นะครับ ก็คือ หรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันต้องลงมาแตะเส้นล่างนะครับ ลงมาแตะเส้นล่าง เพราะว่าจุด stop ของเราคือหลุดเส้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นดูติดตามดู วิวัฒนาการของกราฟ Shiba Inu อีกสักระยะนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป อันนี้เป็นกราฟ 1 ชั่วโมงนะครับ ท่านใดสนใจก็กดติดตามด้านล่างนะครับ มีกลุ่มไลน์ให้เข้าไปศึกษากัน สวัสดีครับ